เท่า ว้าว สีนี้สวยเนาะ สีนี้หล่อ โคตรหล่อเลย การดีไซน์การออกแบบ มาจากรุ่นพี่ครับ Legender กันชนด้านหน้าครับ แบบรุ่นพี่เลยนะครับ แบบ Legender เลย นี่หรือคือ Leader ครับ สวยมากครับ หล่อมาก รถผู้นำครับ การออกแบบดีไซน์ครับโฉบเฉี่ยวนะครับ สไตล์ผู้นำนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนๆวสุพล วันนี้จะพามาชม Fortuner Leader ครับ เกรด V นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ สีเทา ว้าว สีนี้สวยเนาะ สีนี้หล่อ โคตรหล่อเลย ยิ่งดูยิ่งดุ ยิ่งดูยิ่งหล่อ ยางครับ ยางรถนี้จะเป็นมิชลินนะครับ ยางมิชลิน ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ยาง สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด ดิสเบรกสี่ล้อ ช่วงล่างด้านหน้า double wishbone ด้านหลัง four link นุ่มหนึบเกาะถนนเป็นเยี่ยมรุ่นนี้เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร แรง อึดทน ประหยัดน้ำมัน การดีไซน์การออกแบบ มาจากรุ่นพี่ครับ Legender กันชนด้านหน้าครับแบบรุ่นพี่เลยนะครับแบบ Legender เลย กันชนด้านหน้าแล้วก็ช่องระบายอากาศครับด้านบนด้านล่างเป็นแบบรังผึ้ง พร้อมโลโก้ครับโตโยต้าขนาดใหญ่ แล้วก็คิ้วขอบกระจังนะครับ ด้านบนแถบสีดำ นะครับพร้อมกับรับ คิ้วไฟหน้า สีดำเงาครับ Piano Black ไฟหน้า แอล อี ดี เป็นแบบ bi-beam ครับไฟสูงไฟต่ำ อยู่ในโคมเดียวกันแล้วก็ตัว Daytime Running Light นะครับเป็นเส้นเดียว ถ้า lead ถ้า Leader นะครับจะเป็นเส้นเดียวนะ Light Guiding เป็นเส้นเดียว ครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ครับ ไฟเลี้ยวก็ แอล อี ดี พร้อมกับไฟหรี่ ลิ้นกันชนนะครับจะเป็นสีเงินนะครับ สีเมทัลลิกสีเงินนะครับ แล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ อยู่ในเกรด V ใส่มาให้เลยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ กระยะกระยะมุมนะครับด้านหน้าสองจุดแล้วก็ด้านท้าย อีกสี่จุดนะครับ นี่หรือคือ Leader ครับสวยมากครับหล่อมากรถผู้นำครับ การออกแบบ ดีไซน์ครับโฉบเฉี่ยวนะครับสไตล์ผู้นำนะครับ ออกแบบค่อนข้างที่หรูหราเลยนะครับ เส้นสายนะครับตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ โคตรว้าวเลย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี ครับพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ไฟ Welcome Light นะครับ คิ้วขอบกระจกนะครับ เป็นโครเมียมนะนะครับคิ้วขอบกระจกจะเป็นโครเมียม รอบคัน มือจับเป็นโครเมียม ถังน้ำมันครับ บรรจุได้แปดสิบลิตรรองรับ บี ยี่สิบ ครับ บี เจ็ด แล้วก็ บี เจ็ด Premium ครับเป็นดีเซลนะนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์จะเป็นดีเซลทั้งหมดครับไม่มีเบนซินนะ ครับไม่มีเบนซิน อืม สะดุดตรงไฟท้ายเนี่ยแหละครับอย่างสวยเลย โคตรหล่อเลยครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบกระพริบนะเป็น แอล อี ดี แบบกระพริบครับแล้วก็ Light Guiding เป็นท่อนำแสงนะครับ โฉบเฉี่ยวเหมือนบูมแมลงเลยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์นะครับอยู่ที่ท้ายรถนะครับ Leader ชัดเจนครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหลังครับ แล้วก็กล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลัง พร้อมกับเซ็นเซอร์ครับสี่จุดด้านหลัง แล้วก็ โลโก้ด้านท้ายครับคิ้วขอบป้ายทะเบียนเป็นสีดำเงาครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Fortuner นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ปลอดภัยนะครับเวลาเหยียบเบรกคนด้านหลังมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็กล้องถอย ขึ้นภาพที่หน้าจอได้อย่างชัดเจนครับ ปลอดภัย เสากาดครับเป็นแบบ shark fin นะครับเสากาดเป็นครีบฉลาม ครับเป็นแบบ shark fin แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ติดกระจกด้านหลังรถนะครับ ตัวนี้ติดมากับ ทุกรุ่นเลย คิ้วโคตรสวยเลยครับ คิ้ว คิ้วไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับเป็นสีดำ แล้วก็ กันชนด้านหลังนะครับลิ้นกันชนจะเป็นสีดำเงานะครับสีดำเงา โคตรสวยเลยอ่าเดี๋ยวให้ดู ด้านท้ายด้วย ครับ ลิ้นกันชน ด้านท้ายเป็นสีดำเงา ล้อแม็กก็เป็นลายเดียวกัน ครับขอบสิบแปดนิ้ว แน่นอนครับฝาท้ายรุ่นนี้นะครับเป็น ฝาท้ายออโต้ไฟฟ้านะครับสามารถสั่งเปิดด้วยรีโมทหรือที่คอนโซลด้านในหรือที่ฝาท้ายนะครับขึ้นลงออโต้ไฟฟ้าเลย นะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ นะครับถุงลมนิรภัยเจ็ดจุด แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรก บี เอ เสริมแรงเบรก ครับ วี เอส ซี ควบคุมการทรงตัวครับ ที อาร์ ซี ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ เอช เอ ซี ออกตัวบนทางลาดชัน ว้าว ให้มาแบบครบครันกันเลยทีเดียว บันไดข้างครับบันไดข้างเป็นสีดำ บันไดข้างสีดำแล้วก็มือเปิด ครับ มือเปิด อาจจะมีปุ่ม Smart Key นะครับ ไว้คอยล็อกแล้วก็ปลดล็อก แล้วก็กระจกข้างครับอันนี้ใส่มาทุกเกรดรุ่นนะครับระบบ Blind Spot ครับ Blind Spot เตือนมุมอับสายตา เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันครับ แผงด้านข้างครับบุ ครับเป็นแบบ soft touch เป็นแบบ soft touch เป็น หนังสังเคราะห์นะครับพร้อมตะเข็บด้ายขาว แล้วก็ แผงควบคุมสวิตช์ไฟฟ้านะครับเป็น piano black แล้วก็มือจับโครเมียมครับแล้วก็คิ้ว ครับ metallic หรือว่าสีเงินนั่นเองครับ อันนี้เป็น tweeter นะครับลำโพงหกจุด ตัวนี้เป็นแถบ metallic ครับแถบเงินนะครับในช่องแอร์ ครับ ปุ่ม Push Start ครับ ปุ่ม Push Start แล้วก็ ปุ่มเปิดเซ็นเซอร์ ปุ่ม เปิดกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ เบาะนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าแปดทิศทางคู่หน้าเลยนะครับ เป็นเบาะหนังดำพร้อมตะเข็บด้ายขาว นะครับ โคตรหล่อเลย ฝั่งนั้นยังไม่ได้ถอดนะครับยังหุ้มพลาสติกอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านในนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบเรืองแสงนะครับ แล้วก็หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นควบคุมหน้าจอ เอ็ม อี ดี ครับ แล้วก็ Cruise Control นะครับระบบล็อกความเร็ว แล้วก็ Paddle Shift นะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับโดยไม่ต้องละสายตานะครับ สวิตช์ควบคุมไฟออโต้นะครับ มีไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังนะครับก้านที่ปัดน้ำฝน ด้านหลัง ครับ แล้วก็มาที่เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่น หน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ แอร์ แอร์เป็นแบบแอร์แยกซ้ายขวาครับ แอร์ Dual Zone นะครับ แล้วก็ช่อง Power Outlet นะครับ ด้านล่าง จุดเดียวนะช่อง Power Outlet จุดเดียวครับฝั่งด้านซ้าย ครับแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ iPod ที่วางแก้วครับสองตำแหน่ง นี่ปิดได้นะครับปิดได้ เกียร์นะครับหกสปีด เกียร์อัตโนมัติหกสปีด แล้วก็โหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode ครับ แล้วก็ปุ่ม ปิด วี เอส ซี ที อาร์ ซี อันนี้เป็นกล่องคูบ็อกครับ แล้วก็กล่องเก็บเอกสาร แล้วก็ไฟในเก๋งนะครับ ไฟในเก๋ง เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี ครับ ด้านหลัง ก็เช่นกัน ครับ ด้านหลังก็เป็น แอล อี ดี ครับ เดี๋ยวพาไปนั่งที่เบาะหลังกันนิดนึง อ่า ด้านหลังครับ เป็นแบบซอฟต์ทัชครับ เบาะหนังบุ อ่า บุหนังสังเคราะห์นะครับ อ่า บุหนังสังเคราะห์ แล้วก็แถบเงิน มือเปิดโครเมียม แล้วก็เปียโนแบ็กครับ ด้านหลังเบาะหนังนะครับ พร้อมตะเข็บด้ายขาวนะครับ แล้วก็ช่อง power outlet นะครับ อยู่ที่ด้านหลังนะครับ อีกหนึ่งจุดนะนะครับ ย้ายจากด้านหน้ามาไว้ด้านหลังอีกหนึ่งจุด แล้วก็ ครับปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เสียบชาร์จได้เลยครับ iPhone iPad โน้ตบงโน้ตบุ๊กนะครับ ยกเว้น ที่มันเกินร้อยวัตต์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกินร้อยวัตต์ครับ แล้วก็เบาะด้านหลังครับ ช่องเสียบเอกสารนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ ที่ห้อยของนะครับ รับน้ำหนักได้ สี่ กิโลกรัม โอ้รุ่นนี้ อยากจะบอกนะครับว่า โคตรหล่อเลยนะครับ โคตรคุ้มเลยนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท เป็น Leader นะครับ สองจุดสี่ เกรด V นะครับ พาชมรอบคันแล้วเป็นไงบ้างครับ หล่อไหม บอกได้คำเดียวโคตรหล่อนะครับ ยังไงก็นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับ วัสุพลด้วยนะครับสำหรับแฟนๆวัสุพลนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อน คอยติดตามกันในคลิปต่อไปว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณครับ สวัสดีครับ